สวัสดีครับ FC พบกับช่องช่างตั้มกกอกใครมานะครับ
มาแล้วนะครับ โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่เนาะ
อะไรนี่ครับพี่น้อง FC
เออ
โอ
เหนื่อยมาทีเดียว
้
โอ้โห
มาทีเดียวเลยนะครับ
ฮะ
พี่น้อง FC
มาเต็มเต็มเลยนะตอนนี้
อันโอ้พี่แดงบอกว่ารอ
เออ
สามแก้ว
ทำแทบไม่ทันนะครับ
ฮะ
โอ้มาแล้วมาแล้วนะครับพี่น้อง FC
ออเดอร์มาแล้วนะ เพราะว่าผมหิ้วมาไม่ได้แล้วคนเดียวผมอะ
มาพร้อมกับลูกชายนะครับเนาะ มาไม่ได้ใช่ไหมพี่แดง
นี่โอ้โหเต็มเต็มนะ
โอ
เต็ม้เต็ม
น้ำมะพร้าวหรือเปล่าพี่แดง
อืม น้ำมะพร้าวอันนี้
ตั้งดีๆเลยนะนี่พี่แดงเอ้ย
อ๋อเดี๋ยว
เออ
อ๋อน้ำมะพร้าวปั่น
จะเจ็บ
เอาน้องอัน
นะครับ
ซะไม่ใช่
จัดหน่อยลูก
FC
อะไร
จัดหน่อยเอาวางหน่อย
เดี๋ยวจะเจ็บซะ
นี่นะครับ
อ่า
ของเราจะเป็นเจ็ดหรือเปล่าวะ
มาแล้วมาเลย
เจ็ดแปดทั้งฝาแดง
มีโคกมีตะวัน
ฮะ
เออ
เหรอ
มาริโอ เจ้าคุณ
อ่า
ช่างตั้มพอลลี่ แล้วก็พี่แดงเจ็ด
<laughs>
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดบอกค่อยเอามาแปด
แปด
แปดก็แปด
แปดสิมันไม่เป็นไรเนี่ย
เออแปดเลยแปดเลย
นี่นะครับพี่น้อง FC เนาะ
บานกสามเดี๋ยวจะปั่นให้สา
แปดก็ไม่เป็นไร
บ่าวนกสาม
ปาน
เอาต่างหาก
สาวปานด้วย
โอ้ยขอบคุณมาก
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับ
ๆ ค่ะ
ขอบคุณคุณติ๊กกี้นะคะที่มา
ครับผม
ขอบคุณพี่ติ๊กกี้นะคะ ขอบคุณพี่ติ๊กกี้นะ
ครับผมเนาะ ขอบคุณพี่ติ๊กกี้มากๆเนาะโอ้ย
นะครับผม
ค่ะ
เลี้ยงน้ำปั่นเนาะ วันนี้ก็หนาวด้วยนะครับพี่น้อง FC
เฮ้ยจ่ายทั้งหมดไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ทั้งหมดมัน500
500เหรอ
อืม
นี่นะครับพี่น้อง FC
หนูโอนให้น่ะ
เหรอ
อืม
โอนไปแล้วเหรอ
นี่นะครับบรรยากาศ
เอาส่งสลิปให้ดูแล้วไม่เห็น
500
เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
นี่ไง หนูโอนไปน่ะ
อ๋อ อ่า
อ่า
จำนวน500 บาทใช่ไหม
500 500มันจะเป็น20แก้ว
20แก้วเนาะต้องโอนแล้วล่ะ
20 แก้ว
ผมต้องโอนไปให้
ได้ได้ได้
เออเพราะว่าผมไม่มีเงินสดแล้ว
ได้ได้ <laughs>
ผมนึกว่าไอ้นี่
โอนก็ได้ค่
เนอะ
อืม
ะ
โอนก็ได้เนาะ
นะ
วันนี้ขายดีแม่อ๊อฟนะ
เออ
โอ้ไม่คิดว่าจะได้ขายแล้ว
มันหนาวเนาะ
ติ๊กกี้เข้ามาในช่อง
หนาวใช่ไหม
มันหนาวด้วยเนาะ
เมื่อวานนี้
อืม
หมดมู่หมดวันได้ขายสี่แก้วแล้วช่างตั้ม
อ๋อครับผม
อ๋อนี่นะครับ
โอ้สี่แก้วก็ได้100 หนึ่ง
ก็ขายไปนั่นละ
เออก็ขายไป
แต่เราอยู่บ้านเนาะ
ก็ตื่มกันไป
ลืมกันดีกว่าไม่ได้
อืม
อย่างน้อยก็ได้ค่าน้ำแข็งก็ยังดี
ค่าน้ำแข็งค่านั่นค่านี่ค่ากับข้าวอะไรเนาะ
อ๋อ
ป๋าก็โอ้ย
นี่นะครับพี่น้อง FC ก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่งแล้วค่
อ่า
8 แก้วนะครับเนาะ
ะ
ขอบคุณพี่ติ๊กกี้มากๆเนาะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นี่นะครับขอบคุณมากนะครับพี่นิกกี้เนาะ
อันนี้คือน้ำมะพร้าวนะครับเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม ตรงนี้นะ
พรุ่งนี้ก็
หืม
เห็น FC ก็อยากจะมาอุดหนุนอยู่นะ
วันนี้นะแจกหมดเลยใช่ไหม
น่าจะยังไม่หมดเพราะว่าสาปานก็ยังไม่มา
500 อืม
เหลืออีก9 แก้ว
ชาวปานก็ยังไม่มาเนาะ
มา
เพราะว่าบ่าวนกสามเมื่อกี้นี่
เหลือ9 แก้ว
อ๋อ
แอดมินอะไรด้วยเดี๋ยวนับเอา
เอาเนาะ แอด
แอด
หรือยัง
มิน
มินเพื่อนอยู่บ่
ไม่พรุ่งนี้น่ะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ด้วย
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ไม่ครบน่ะ
อ๋อ
แต่ใช่เดี๋ยวก็จะเอามาให้วันหลังเนาะเดี๋ยวจะทำคลิป
อืม เอามาให้วันหลังโอ้โห
เอาวันหลังเอาวันหลังก็ได้
โอเค
เหลืออีก9 แก้วเพราะว่าพรุ่งนี้ก็
แอดมินก็สามคนเอง
ไปส่งยายหมอนได้มืออื่นนะ
หืม
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะได้ไปส่งยายหมอนแต่ว่าน่าจะ
อ๋อ
อ๋อ
สายๆปั่นให้อยู่
ยายสมรไปไหน
เขากลับบ้านเขาไง
กับสุรินทร์
โอ้กลับแล้ว
กลับไปอยู่บ้านแล้ว
อืม
เออแต่ว่า
เอาเมื่อวานนี้เขาผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้วเนี่ย
อ๋อหนูก็ว่าอยู่ทำอะไรกัน
พี่แดงก็ไปเหรอพี่แดงก็ไปเหรอ
ฮะ ก็ผมเห็นในคลิปเนาะผูกข้อไม้ข้อมือกันนะ
เออผูกข้อมืออะไรกันนะ
อ๋อ
เอาผูกข้อ
หนูก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้เลยนะ
มือเขาไม่ได้แต่งงานกันนะ
นึกว่ายายสมรแต่งงานนึกว่า
เออไม่ใช
ไม่
่
จะ
ผูกข้อไม้ข้อมือว่าจะกลับไปอยู่
อ่
โอ
บ้าน
อ๋
า
้ กลับไปอยู่บ้านนะ
ลาแล้วจำปาดง
ลาแล้วลาจริงๆจังๆแล้ว
อ๋อกลับไปอยู่กี่วันกี่เดือน
เออคนรีต้องถามว่าไปอยู่กี่วัน
ตลอด เออ ไม่รู้
อ๋อ <laughs>
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยว
โอ้ยถ้าไปไปมาๆก็ไม่ใช่แล้ว
โอ้ตายแล้วเนาะ
แต่ว่าเขาคืนบ้านไปแล้วนะ
ฮะ
คืนอยู่สิ้นเดือนนู่น
เออเขาคืน
อืม
เขาคืนไปแล้ว
ก็นี่แหละ FC บางคนก็บอกว่าจะกลับกี่วัน
อื ม
อ๋อเขาถามอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
เออ บางคนเขาบอกว่า
มา จัดไอ้นี่น้ำใจกันเกินไปหรือเปล่า
อย่างน้อยๆก็ถ้าผูกแขนก็ให้ได้3
เออ
เดือนแล้วค่อยกลับวาซาน
โอ้โหอย่างนั้นเลยใช่ไหม
อ๋ออ้าว อืม
เออ
แล้วพี่ป๋าเราบอกว่า
ก็ ฮะ
หนูถามพี่ป๋าบอกว่ายายสมรจะกลับกี่วันนี่เอาเดี๋ยวให้ลงกันเลยนี่เอา
เนาะ
ฮะ
กี่วันยายสมรจะกลับ
กลับมา
ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเหลืออีกกี่วันที่โอ้ย23
แม่
ฮะ
วันที่23นี่แหละจะกลับ
ก็กลับวันที่13หนูไปส่งเอง
เหรอ23หรือ 13
อืม
แต่ถามป๋าแดงบอกว่ายายสมรจะกลับได้กี่วัน
อ๋อก็
เอาตอนนั้นไม่ใช่กลับเลยว่าแม่อ๊อฟไปส่งแล้วทำไมกลับมาอีก
โอ้ยเขาต้อง นานกว่าจะมาเนี่ย
เออวันนั้นน่ะหนูไปส่งปุ๊บก็ตื่นขึ้นมาแกก็ตามตูดมา
อ่ะ
เอา
เลย
เอา
เฮ้ยแล้วไปส่งทำไมอะไรอย่างนั้นน่ะฮะ
อ้าวอีกละอันนี้กันเนาะ
ไม่เขาลืมไม่ใช่เขาลืมของละมั้ง
อะไร เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแช่ตู้ไปก่อน
อ๋อ
ไม่รู้ลืมเรืออะไรละ
เขาลืมของละมั้ง
หรือว่าลืมชุดชั้นในหรือเปล่าเลย
อ้
อืม
กลับมาเอาอีก
าวว่าแล้วช่างตั้มบัดนี้
นะ
<laughs> โอ
เขาลืมของหรือเป้ล่า
ยตายแล้วเนาะ เออไปส่งแล้ว ตอนเย็นกลับมาอีกโอ
ก็นี่แล้วก็มาลุ้น้กันแหละช่างตั้มวันนี้นะมาลุ้นกัน
ย อืม
นะ
เรา
เพราะว่าไปถึงบ้านแล้วก็กลับมาใหม่
อืม อ
เออ๋
อ
แต่เห็นแกพูดอยู่ได้บอกว่าจะเอารถมาฝากบ้านแม่ออฟถ้างั้นแกก็ตามมาแน่นอน
อืมเหรอ
อืม
แต่หนูบอกว่าถ้าไปส่งรอบนี้ให้เอารถกลับเลยนะ
เฮ้ยจะมาทำคอนเทนต์แบบนั้นไม่ได้นะ
อืม
อ้าวป๋าแดงว่าแล้ว
ผูกข้อไม้ข้อมือไปเยอะแล้วนะ
เออ เออมันก็ทำตั๋วหลอก FC แหละเนาะ
อ๋อไม่ได้นะ
อืม
เออไม่ได้ไม่ได้
มันก็ซ้ำไปตั๋วไปหลอกไปต้มเขาแล้ว
เออ ถ้าไปนึ่งเขาอย่างนั้นมันจะเปื่อยนะ
เออ FC ก็บอกว่าเห็นยายส
อ๋อ
เออ
มรพูดมานานแล้วไม่กลับสักทีเขา
อืม
ใช่ไหม
ก็ว่าเออ แต่แกก็คงจะกลับแล้วเพราะว่าพยานหลายแล้วเมื่อคืนนี่
อ๋อ อืม ใช่ไหม
อืม
FC ก็หลายช่องเนาะดู
โอ้พยานประจักษ์พยานเพียบนะ
อืม
เออไม่ใช่อยู่ๆจะมาทำอันนู้นนี้ไม่ได้นะ
อืมเพียวก็ไม่สนประเด็น
เออโอ้ไม่สนไม่ได้นะ
อืม <laughs>
ไม่สนเพราะว่าเขาจะมาใช่ไหมช่างตั้ม
เออมีประเด็นน่ะ
เห็นแม่ออฟไปส่งเอ้ายายสมบัติไปส่งยายสมรแล้วทำไมมัน
อืม
บายบายแล้ว
โมกโมกโลกอีกแล้วโอ
เออ
อ้าว
ตื่นเช้าขึ้นมา
้
ไม่เขา
บอกว่า
ย
ลืมของ
มาเรียกแหละ
ฮะ
ลืมของ
โอ้ยลืมกับโพดโพด สุรินทร์จำปาดงก็มันเป็นใกล้
อืม ก็ใช่เดี๋ยว
บ่
ๆนะ
แล้วมันของสำคัญด้วยน่ะ
แม่นเติมน้ำท่าเด้เนาะ
เห็นแม่ออฟไปส่งวันนั้นอ้าวเต็มรถเต็มไรนึกว่าจะไม่มาแล้ว
เออ นะ
ไม่พอไม่พอข้ามคืนข้ามวันมาอีกแล้วว้าว
อ๋อเขาลืมของของ
โอ้ตายตาย
แต่
สำคัญ
เนาะ
ว่ารอบนี้ก็ของแกก็ยังเยอะอยู่
ของ
อ
น่าจะมีของ
ยังเยอะที่
ืม
เสือด้วย
เออใช่เสือเขาขนไปด้วยกันแล้วเขาอยู่พัก
อืม
ไม่เสือ
ห้องเดียวกันไหม
นะเพื่อนก็จะเอาย้ายมาอยู่บ้านเหลืองที่
เออเหรอ
นายช่างใหญ่กับคุณนาย
อ๋
อ๋อ
สวนผักอัพ
อ
เออ
กลับไปบางส่วน
อ๋อ
อืมเอากลับไปบางส่วนเนาะ
ของเสือก็ ใช่
เออ
อ๋อแม่ออฟไปส่งใช่ไหมของพี่เสือ
จ้าไปส่งของเสือกับยายสมรนั่นแหละก็คิด
อืม
อืม
ว่าจะไปพรุ่งนี้ก็เอาของขึ้นแล้ววันเช้าเช้าแต่ไปแต่เช้า
อืม
อ๋อ
อืม
วันที่13
พรุ่งนี้ใช่ไหมไป
พรุ่งนี้เราไปจำปาดง
โอ้แม่อ๊อฟจะไปจำปาดง
จ้าไปเอาของแล้วก็เอาขึ้นมาไว้ที่กกอก
อ๋อมาไว้ที่กกอก ไปเอาจำปาดงมาไว้ที่กกอก
อ่า
อืม
เออแล้วก็จากกกอกก็ไปบ้านยายหมอนเลยแหละ
อ๋อเอารถยายหมอนมาจอดไว้ยังไม่แม่มันไม่ออฟอีก
เหรอ
ไม่หนูไม่ให้จอด
อืม
อ๋อ
เหรอ
แกเอากลับเลย
ยายสมรว่าจะมาจอดไว้ที่กกอก
อาจจะจอดไว้ทำไมล่ะ
เออ
อ้าวมันก็ทำไม่กลับสักทีก็กลับไปกลับมากลับมากลับไป
เออมันก็ไม่ใช่นะ เดี๋ยวก็จะขับ้รถยายสมรตามไปด้วยถ้างั้นเดี๋ยวแกจะไม่กลับ
โอ ยตาย อืม
เออหนูก็
อืม
อืม
รอให้ยายสมรกลับเลยเพราะว่าไปนู่นก็ลำบากเสือได้เนอะถ้างั้นไม่มีรถขี่นะ
เออ
อืมใช่ดิ
อืม
เพราะว่าแกจะไปกรุงเทพด้วย
พอไปไหนมาไหนก็จะติดตามเสือตลอดเวลาไม่ใช่นะ
ขนาดนั้นแม่ออฟยังให้ทายเลยว่ายายสมร จะลาจำปาดงได้กี่วันจะกลับ
อืมก็ลา
เออก็ให้
ได้กี่วัน
ก็ไปได้
ทายกันนี่แหละ
อืมเอาบ่เกิน
เพราะว่าครั้งเนี้ยเขาเป็นทางการแล้วนะ
เออบ่เกินอาทิตย์
แล้วก็มาแซวแซว
เขาเป็นทางการ
อืม
แซวยายหมอน
แล้วนะเพราะว่าเขาผูกข้อไม้ข้อมือสั่งลากันน้ำตานี่นองกันทีเดียวแทบจะทำนาได้เลยล่ะ
อืม อืม
อ่าเหรอพี่
เหรอพี่แดง
เออ อยู่ที่จำปาดงอะน้ำตานี่โอ้โห
อืม โอ้น้ำตาคอเบ้า
แกจะเข้ากรุงเทพด้วยได้รอบนี้นะ
เออเอาผ้าขนหนูมาบิดเนี่ยได้เป็นปี๊บอ่ะ
<laughs> อ้าวป้าแดง
เออท่วมกันขนาดนั้นน้ำตา
โอ้ป๋าก็ป๋าพูด
เหรอ
ท่วม
เกิน
เอาจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทำขนาดนี้แล้วจะพรุ่งนี้ตามมันอีกไม่ใช่อะ เออ
<laughs>
ป๋าก็ไปประท้วงแหละถ้า
ผิดแล้ว
อืม
แกกลับมา
เออ ไม่ใช่เพราะว่าที่เขาผูกข้อมือเนี่ยเต็มนะตังอ่ะ
อืม อืม
อ๋อ
เออ
ไม่
เขาผูกข้อไม้ข้อมือผมคิดว่าเป็นเจ้าสาวเลยนะ
ผมว่า ผมว่าคนผูกแขนแต่ง
เหมือนผูกข้อไม้ข้อมือเอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
ผมว่านึกว่าแต่งงานผมนึกว่าอย่างงั้น
โอ้ไม่ใช
บางคนบอกว่าแต่งงานกับปานุวัฒน์หรือ
่ เออไม่ใช่
อ
เปล่าบอกอยู่
ไม่ใช่
ืม
เรียงกันนะ
ลุง
เขาแซวกันเล่นเมื่อ
ลุง
เออ
คืน
ยังต้องจ่ายน่ะ
อ
เห็นไหมล่ะ
อืม
ืม
อ๋อทุกคนก็มาผูกกันคนนู้นคนนี้ก็ผูกกันละ100
อืม
200 300เห็นไหม
โอ้
เออแล้วถ้าทำเป็นทางการ
ย
ช่างใหญ่เป็นพันคุณ
ขนาดนั้นน่ะมันไม่ใช่
อ
เด้อ
เออเห็นไหมื
ม
ช่างใหญ่
ใช่ไหมล่ะช่างใหญ่เป็นพันเห็นไหมล่ะ
โอ้ช่างใหญ่เป็นพัน
แล้วเรามาต้มตุ๋นช่างใหญ่จะมันไม่ใช่นะ
อืม <laughs>
เขาก็แซวแกเล่นอยู่นั่น
เออ
อืม
แหละ
ใช่
อืม
เออที่เขาฟักออกมาเนี่ยไม่ได้ให้นะเขาว่างั้น
เราก็แซวแซวยายหมอนเล่นเด้ออยู่ในนี้นะเดี๋ยวเรา
อืม
อืม
จะมาทายกันว่าจะประกลับได้กี่วันเนาะช่างตั้มเดี๋ยวมารอลุ้น
แกแกกลับ
นั่นแหละ
กัน
ไม่นานหรอกแกอดคิดถึง
เออ
ใช
ไม่ได้หรอก่
เอา
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเอ้ยที่ให้ที่
อืม ก็ไปอยู่บ้านแกเหงาเนี่ย
ฟักออกมาเนี่ยไม่ใช่ไอ้นี่นะเขาบอกว่าเอามาแลกตังค์
อืม อืม
ไม่ถ้านายสมศักดิ์ว่าถ้าจะมาก็ให้ยายหมอนขี่รถโดยสารเพราะเป็นห่วงแกหาว
เออ
อ
เหรอื
ม
แล้วคิดดูสิไม่ใช่จะมีแต่ข้อมือในขันยังมี
อืม
มันเต็มขันน่ะ
ในฉันก็มี
<laughs> อืม
ป๋าก็
เอาจริงๆผมดูขันอยู่เนาะ
โอ้ย แม่ออฟยังถามเลยว่าจะกลับได้กี่วัน
เออ
ก็มาลุ้นกันนี่แหละเนาะป๋า
อ่า
มาลุ้นกัน
อ่า
เออเดี๋ยวเราลุ้นนะคะทุก้คน
โอ ยายสมรเขาเป็น
ถ้าสมมติแก
ไม่แกพูดเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นนะ
อืม
เออผมเห็นแกพูดหลายครั้งแล้วเป็นคำไหนคำนั้น
เออก็ตามนั้นแหละค่ะ
อืม
เออ
พี่
เอาจริงๆ
นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับสวัสดีครับ
แกเป็นมีสัจจะนะ